สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมีน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 13 เมษายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 มีนาคม 2564 ในเรื่องของดาวจรนี้ผมได้ทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับนะก็ในคลิปเรื่องของดาวจรเดือนมีนาคม 2564 จะพูดถึงเรื่องการโคจรของดวงดาวนะครับตำแหน่งดาวและก็คุณภาพของดาวนะซึ่งอาจจะเป็นคลิปเชิงวิชาการสักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนั้นนะท่านใดที่สนใจนะครับก็ไปรับชมรับฟังได้ในคลิปนั้นนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเน้นเรื่องภาคการพยากรณ์เป็นหลัก นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีมีนนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับการงานเนี่ยภาพรวมนะครับเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับได้รับภาระหน้าที่การงานใหม่ก็ได้การงานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดต่างประเทศงาน Import Export งานที่ต้องเดินทางไกลงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะและอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มงานฟรีแลนซ์งานที่เป็น job เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการนะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีนะและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมีนได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินภาพรวมนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะโดยเฉพาะการงานในกลุ่มที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้กลุ่มนั้นเนี่ยจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเลยทำให้การเงินของชาวราศีมีนเนี่ยดีขึ้นเลยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีมีนนะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีการเจรจาพูดคุยกันในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเรื่องของผลประโยชน์รายได้กับหุ้นส่วนทีมงานลูกค้าคู่ค้าพันธมิตรได้หมดเลยคนที่เกี่ยวข้องกับเราในการทำงานนะครับเกี่ยวหมดเลยมีการพูดคุยมีการเจรจากันนะในเรื่องของผลประโยชน์รายได้เรื่องเงินทองทองนะครับซึ่งผลของการเจรจานะครับก็จะออกมาในทิศทางที่ดีนะครับนะประสบความสำเร็จดีครับนะเป็นไปด้วยดีนะเป็นไปตามที่ ชาวราศีมีนคาดหวังเอาไว้นะครับ นะส่วนสำหรับชาวราศีมีนท่านใดนะครับที่ยื่นเรื่องขอวงเงินขอสินเชื่อเอาไว้นะครับเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติวงเงินได้รับการอนุมัติสินเชื่อด้วยนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้มี2เรื่องครับ หลักๆเลยนะ ความประมาทพลั้งเผลอใจร้อนวู่วามด่วนสรุปด่วนตัดสินใจนะซึ่งมักจะนำปัญหาความยุ่งยากความวุ่นวายตามมาด้วยเสมอ นะครับนะเพราะฉะนั้นในเดือน มีนาคมนี้ชาวราศีมีนต้องใจเย็นๆนะครับนะต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาทครับนะแล้วปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่านะดาววินาศเนาะโอ้วินาศเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะเดินคู่กับพระราหูเดินนะครับจรร่วมนะครับอย่างนี้เขาเรียกจรร่วมกับดาวอังคาร นะฮะดาวคู่นี้เป็นพวกใจร้อนวู่วามครับด่วนสรุปด่วนตัดสินใจความประมาทพลั้งเผลอนะแล้วมาจากวินาศเราด้วยนะอยู่ในภพสหัชชะด้วยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะ ส่วน อีกข้อหนึ่งนะครับนะที่ต้องระมัดระวังกันก็คือเรื่องปัญหาเรื่องข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับงานทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญานะและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระเบียบข้อบังคับข้อกฎหมายนะครับนะสองส่วนนี้นะครับต้องตรวจสอบดูแลให้ดีนะครับนะมิฉะนั้นแล้วอาจจะกลายเป็นปัญหาและอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาเรื่องของคดีความได้ ต้องระมัดระวังเลยเนาะนะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนาะตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไปนะครับในช่วงนี้ยังพอมีเวลานะต้นเดือนเนี่ยพอมีเวลาต้องตรวจสอบดูแลให้ดีครับเพราะว่าพอถึงช่วงปลายเดือนนะถ้าว่าตามดาวเลยคือตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนะและเป็นดาวการงานด้วยนะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะครับอยู่ในภพวินาศ นะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ครับข้อผิดพลาดเกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายดูแลให้ดีครับนะมีท่านนั้นเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นปัญหาได้นะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะวันที่ดีนะครับก็ได้แก่วันที่ 9 ถึง 16 9 ถึง 16 แล้วก็ 18 ถึง 25 18 ถึง 25 นะครับส่วนทิศที่ดีมี 3 ทิศครับทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ก็ได้แก่ผู้สูงอายุครับนะผู้สูงอายุนี้ก็ตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะและอีกกลุ่มนึงก็คือเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวนะชอบงานสังสรรค์นะเป็นสายฮาครับสายเฮฮาสายปาร์ตี้นะกลุ่มนี้นะครับคุยสนุกพวกคนที่ชอบคุยเล่นคุยเฮฮาคุยสนุกนะกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านความรักนะฮะความรักชาวราศีมีนนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนาะนะฮะทรงๆเรื่อยๆนะครับนะคู่ครองของชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้นะครับดูออกจะวุ่นๆสักนิดนึงนะเขาอาจจะมีภารกิจค่อนข้างมากครับมีเรื่องวุ่นวายใจค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมีนเองก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับและคอยให้กำลังใจกันครับแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นเองนะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ นะ ส่วนคนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับนะคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนครับอาจจะเป็น เพื่อนร่วมงานเก่าเพื่อนเก่านะครับหรือเป็นแฟนเก่าก็ได้ครับนะที่เลิกล้างห่างกันไปแล้วก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็กลับมารัก return กลับมาคบกลับมาพูดคุยกันใหม่ก็ได้ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ